หัวแตกทุกคน เชี่ยใครวะเนี่ย
Double kill.
โดดมาอย่างนี้เลยเหรอวัยรุ่น หัวแตก มีส่วนเลย เตอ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  เชี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีแต่คนมาหาผมวะเฮ้ย
Triple kill.
หวานเจี๊ยบเลยนะครับ เอาไปหนึ่งกระทงครับ ข้อหาเปิดผม โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต <laughs> มีมอไซค์ข้างบน
Quadra kill.
เรียบร้อยครับ แตกครับผม เล่นด้วยครับ ยังไม่ได้เปิดเล่นเลยนะฮะ ให้พี่ดิมน้องแบกขึ้นแกนโอ้โห ผมยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ เหมือนมีคนอยู่ airdrop
Dominating.
คนล่มศูนย์ศูนย์เจ็ด ตามหามันจนเจอ ไอ้นี่ไงที่มันยิงผมวันนั้นจำได้ไหม วันนี้มันโดนผมครับ แค่นั้นแหละ <laughs> วันนั้นมันยิงผมนะ ผมเล่นซองชาร์จจำได้ปะโรงงานอะ แต่วันนี้ผมมาแก้แค้นได้แล้ว เต็มหัวไปดิ มีส่วนเลย ไหวชิว
Unstoppable.
<laughs> ปล่อยให้ลุกขึ้นมานะครับ ปล่อยให้ลุกขึ้นมามีส่วนเลย ปล่อยให้ลุกขึ้นนะครับ ถือว่าเราให้โอกาสลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หวานเจี๊ยบนะครับผม เตอเตอเตอเมื่อกี้นี้บ้านฟาร์มมีคนยิงกันนะ
Rampage.
หัวแตกทุกคน คมเกินไปไหมดรีมบูคมเกินไปไหม เล่นแบบนี้เขาร้องโปรกันหมดเลยเนี่ยจริง เล่นแบบนี้เขาร้องโปรนะครับพี่ดรีมบู มีส่วนเลย โคตรได้ได้เลยครับผม
Killing spree.
หัวแตกนะครับจริง หัวแตกกันเลยทีเดียวทุกคน เกินไปไหมเกินไปไหม วอลหมดยี่สิบลูก ที่หนึ่งต้องเป็นของเรา
Killing spree.
วันนี้รอบผมมาตึงด้วยดิ
Killing spree.
รอบมาตึงด้วยดิประเด็นอะ ไอ้นี่ปล่อยไว้ก่อนแปลสไนก่อน ถือว่าปล่อยตัวนี้ไปก่อนนะครับ ขออนุญาตแปลสไนนะ
Killing spree.
หัวแตกครับน้องๆตึงเกินไปไหม ดรีมบูตึงเกินไปไหมครับ save highlight ก่อน วันนี้ได้ไฮไลท์เฉยนะฮะ มีส่วนนะครับ หนึ่งหนึ่งครับทุกคน หุ้ย หัวสองนัดแล้วน่ะ โคตรตึง จริง ให้แบบไม่เยอะนะครับ อื้อหือเก้าสิบหลอมหลอม
Killing spree.
หัวแตกครับแค่นั้นแหละโคตรตึงของจริงฮะทุกคนมีส่วนเลยนะฮะตึงแบบนี้หาได้ที่ไหนนะครับ <coughs> หัวเป็นหัวนะครับผมเกินปุยมุ้ยดีครับพี่ดีมครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะฮะสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็ยินดีต้อนรับนะฮะมีส่วนเลย